สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้เราจะมาแกะลุ้นเหรียญดีดแคมปัสดาบพิฆาตอสูรกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่องพรีเมียมลายไม้ Exclusive Box Set Campus Demon Slayer ที่ผมได้ร่วมกิจกรรมกับทางเพจ Campus นะครับแล้วเราได้รางวัลมานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูของด้านในกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องลายไม้นะครับเพื่อนๆ ด้านนี้ก็จะสกรีนแคมปัสนะครับ น่าสะสมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับเพื่อนๆ ด้านในนะครับ ก็จะมีห่อมานะครับ ด้านในเขานะครับก็จะมี นี่เลยครับ ด้านในก็จะมีขนมมาให้เรา2ห่อนะครับ แล้วก็มีถุงผ้าแคมปัสนะเพื่อนๆเฮ้ยสวยงามน่าสะสมมากเลยนะครับ ส่วนด้านในถุงผ้านะครับ ก็จะมีเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะเป็นเหรียญดีดของแคมปัสนะครับ เหรียญดีดดาบพิฆาตอสูรของแคมปัสที่เขาให้มานะครับ เหรียญแรกก็จะเป็นลายนี้นะครับเพื่อนๆเฮ้ยเป็นเหรียญลายใหม่ 007 นะครับเพื่อนๆซึ่งตอนนี้มีลายใหม่ออกมาหมายเลข1ถึง20นะครับอันนี้ก็เป็นหมายเลข 007 นะครับ
Okay.
ต่อไปนี่นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นอีโมหมายเลข 006 นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญลายใหม่นะครับเฮ้ยสวยงามน่าสะสมมากๆเลยนะครับเหรียญต่อไปนี่นะครับ เป็นหมายเลข 047 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญลายเก่านะนี่เลย ซึ่งเหรียญลายเก่ากับเหรียญลายใหม่มันจะต่างกันนะเพื่อนๆหมายเลข1ถึง20 จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับจะไม่มีขอบนะครับ ส่วนลายเก่าจะมีขอบนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามน่าสะสมมากเลยนะครับเหรียญที่4นะครับเราได้เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเลนโกคุนะครับเหรียญต่อไป นี่นะครับก็จะเป็นเหรียญลายใหม่นะเพื่อนๆ017นะครับเซนนิสึนะครับ เหรียญต่อไปนี่นะครับก็จะเป็นเหรียญอากาสะนะครับ เหรียญต่อไปนี่นะครับก็เป็นเหรียญอีมูนะครับเป็นเหรียญลายเก่านะ เหรียญต่อไปนี่นะครับ ก็จะเป็นทันจิโร่นะครับเหรียญต่อไปนี่ครับ ก็เป็นเหรียญอินโนสุเกะนะครับเพื่อนๆ เหรียญต่อไปนี่นะครับ เป็นเรนโกคุนะครับอันนี้ก็จะเป็นลายเก่านะเหรียญต่อไปนี่ครับเฮ้ย อินโนสุเกะเหรียญลายใหม่เพื่อนๆหมายเลข011นะครับเฮ้ยสวยงามเลย ดีไซน์ใหม่เขาสวยงามเลยนะครับน่าสะสมทุกเหรียญเลยนะ
Okay.
เหรียญต่อไปนี่ครับเฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นเรนโกคุนะครับหมายเลข019ครับเพื่อนๆเป็นเหรียญดีไซน์ลายใหม่นะเพื่อนๆเฮ้ยสวยงามน่าสะสมนะ เหรียญต่อไปนี่ครับก็จะเป็นทันจิโร่นะครับเหรียญต่อไปนี่ครับก็จะเป็นอากาสะนะครับเหรียญต่อไปนี่เลย เป็นเซนนิสึนะครับ เหรียญต่อไปนี่เลย ก็จะเป็นเหรียญอากาสะนะครับเหรียญนี้เราก็ยังไม่เคยได้นะครับเพื่อนๆสวยงามเลยนะ
Okay.
เหรียญต่อไปนี่นะครับก็เป็นเหรียญทันจิโร่เฮ้ยอันนี้เป็นเหรียญลายใหม่ครับหมายเลข008นะเพื่อนๆเป็นเหรียญดีไซน์ใหม่นะครับสวยงามน่าสะสมเลยนะครับ เหรียญต่อไปนี่ครับ เป็นเหรียญเนซึโกะนะครับและ2เหรียญสุดท้ายนี่เลยครับเป็นเนซึโกะกับเซนิสึลายใหม่นะครับเพื่อนๆสวยน่าสะสมทุกเหรียญเลยนะครับ และชิ้นสุดท้ายที่เราได้มานะเพื่อนๆก็จะเป็นเสื้อนะครับเป็นเสื้อไซส์ L นะครับด้านนี้ก็จะมีสกรีนแคมปัสนะครับแล้วก็จะมีอิโนสุเกะทันจิโร่เนซึโกะแล้วก็เซนนิสึนะครับเพื่อนๆส่วนด้านล่างก็จะมีนี่เลยครับโลโก้ movie ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟนิรันดร์นะครับนี่เลยสวยงามน่าสะสมมากๆเลยเพื่อนๆเสื้อแคมปัสใส่แล้วก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ สะสมก็ได้ใส่ก็เท่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ Exclusive Box Set Campus Demon Slayer นี้นะครับก็ไม่ได้มีจำหน่ายนะครับเพื่อนๆสนใจอยากได้ต้องติดตามกิจกรรมจากทางเพจแคมปัสนะครับเขาก็จะมีแจกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆขนมแคมปัสที่ผมซื้อมาวันนี้นะครับก็ราคาซองละ10 บาทก็จะมีแถมเหรียญดีด2เหรียญนะครับซึ่งคลิปที่แล้วที่เราเคยเปิดไปอันนั้นผมซื้อมาซองละ5 บาทก็จะมี1เหรียญนะครับ
Okay.
ขนมแคมปัสนี้ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นบิ๊กซีโลตัสและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับแล้วมาตามหาเหรียญดีดลายใหม่กันต่อเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาลุ้น30ห่อ60เหรียญว่าเราจะได้เหรียญลายใหม่ๆกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะแล้วมาดูเหรียญแรกกันนะครับว่าเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ยและเหรียญที่เราได้คือเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนซึโกะหมายเลข066นะครับเพื่อนๆสวยงามน่าสะสมเลยนะครับเหรียญต่อไปเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ย และเหรียญที่เราได้คือเหรียญ นี่นะครับ เป็นเหรียญทันจิโร่หมายเลข048กับ เรนโกคุหมายเลข083นะครับเหรียญทันจิโร่นี่เราก็ยังไม่เคยได้นะครับเพื่อนๆสวยงามน่าสะสมมากเลยนะครับ
Okay.
เหรียญต่อไป ซองนี้แกะจนหลุดเลยนะครับซองเขาบางนะครับแกะง่ายมากเลยนะ เหรียญต่อไปเราได้นี่นะครับ เป็นเรนโกคุทั้ง2เหรียญเลยนะครับหมายเลข076กับ091นะครับ เหรียญต่อไปเราได้เหรียญนี่นะครับ เฮ้ยคู่นี้มาเป็นเซนนิสึทั้ง2เหรียญเลยนะครับหมายเลข080กับ040นะครับ สวยงามน่าสะสมมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้แต่เหรียญลายเก่ามานะครับเรากำลังตามหาเหรียญ หมายเลข1ถึง20ซึ่งเป็นเหรียญลายใหม่กันนะครับ และเหรียญคู่ต่อไปเราได้เหรียญนี้นะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นเหรียญอีมูทั้ง2เหรียญเลยนะครับหมายเลข064กับ030นะครับนี่เราเปิดมา3คู่นี่คู่แรกได้เรนโกคุคู่ที่2ได้เซนนิสึคู่ที่3เป็นอีมูคู่ต่อไปจะเป็นเนซึโกะกับทันจิโร่หรือเปล่านะครับ มาเลยมาดูเหรียญคู่ต่อไปเลยนะครับและเราได้เหรียญนี่นะครับ เราได้เหรียญทันจิโร่กับอากาสะนะครับหมายเลข027กับ094นะครับเรามาลุ้นเหรียญคู่ต่อไปกันเลยนะครับว่าเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ย และเหรียญที่เราได้นะครับคือเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอีมูกับทันจิโร่นะครับ แกะไปก็ลุ้นไปนะเพื่อนๆเราจะได้เหรียญลายใหม่เหรียญสวยๆหรือเปล่านะครับและเหรียญคู่ต่อไปเราได้นี่ครับเป็นอิโนสุเกะกับเซนนิสึนะครับ และเหรียญคู่ต่อไปเราได้เหรียญนี้เลยครับ เป็นเหรียญอีมูกับเรนโกคุนะครับ เรายังไม่ได้เหรียญใหม่กันเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูเหรียญต่อไปกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ยและเหรียญที่เราได้คือนี่นะครับ เป็นเหรียญเซนนิสึกับเรนโกคุนะครับหมายเลข054กับ067นะครับเหรียญต่อไปกันเลย เหรียญต่อไปเราได้นี่นะครับ เป็นเหรียญอีมูกับอากาสะนะครับหมายเลข058กับ075นะครับ เรามาตามหาเหรียญสวยๆกันต่อเลยนะครับ และเหรียญคู่ต่อไปเราได้นี่นะครับ เป็นเหรียญอีมูกับทันจิโร่นะครับหมายเลข057กับ036นะครับอันนี้ก็จะเป็น3ดาบทั้ง2เหรียญเลยนะครับ คู่ต่อไปเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ยและเหรียญที่เราได้คือเหรียญนี้นะครับเฮ้ยเราได้เหรียญลายใหม่มาแล้วครับเพื่อนๆหมายเลข004อินโนสุเกะนะครับเหรียญดีไซน์ใหม่สวยงามมากเลยเพื่อนๆเหรียญลายใหม่จะไม่มีขอบแต่เหรียญลายเก่านี้จะมีขอบนะครับ
Okay.
สวยงามมากเลยเพื่อนๆน่าสะสมเลยนะ แล้วเราก็ตามหาเหรียญลายใหม่ได้เหรียญแรกสำเร็จแล้วนะครับ แล้วมาดูเหรียญต่อไปกันเลย
Okay.
และคู่ต่อไปเราได้เหรียญนี้นะครับเฮ้ยเราได้เหรียญลายใหม่มาอีกแล้วครับเป็นเหรียญเรนโกคุหมายเลข005กับเหรียญอิโนสุเกะ079ซึ่งเหรียญนี้เราก็ยังไม่เคยได้นะครับ เหรียญลายใหม่20แบบนะครับเราได้มาแล้ว2เหรียญนะ คู่ต่อไปเราได้เหรียญนี่นะครับ ได้อีมูทั้ง2เหรียญเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูเหรียญต่อไปกันเลยนะครับว่าเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ย และเหรียญที่เราได้คือนี่นะครับ อินโนสุเกะกับเรนโกคุนะครับเหรียญต่อไปนะครับ คู่ต่อไปที่เราได้คือนี่นะครับ เป็นเหรียญทันจิโร่กับอีมูนะครับเหรียญทันจิโร่หมายเลข060นี่เรายังไม่เคยได้เลยเพื่อนๆเฮ้ยสวยงามมากเลยนะครับคู่ต่อไปเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ย และเหรียญที่เราได้นะครับคือเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญอีมูกับอากาสะนะครับเพื่อนๆ เรามาดูเหรียญต่อไปกันเลยนะครับ และเหรียญคู่ต่อไปเราได้นี่นะครับ อีมูกับเรนโกคุนะครับนี่3ดาบทั้ง2เหรียญเลยนะครับ แกะไปก็ลุ้นไปนะครับแกะไปก็สนุกไปนะครับได้ลุ้นเหรียญต่างๆเลยนะ และคู่ต่อไปเราได้นี่นะครับเรนโกคุกับอีมูนะครับ คู่ต่อไปกันเลย และคู่ต่อไปเหรียญที่เราได้คือนี่นะครับอีมูกับทันจิโร่นะครับ เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับว่าเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ยและเหรียญที่เราได้คือนี่นะครับ เป็นเหรียญอีมูกับทันจิโร่นะครับเป็นลายเก่านะครับเพื่อนๆ และคู่ต่อไปเราได้นี่นะครับเฮ้ยเราได้เหรียญลายใหม่มานะครับเป็นเหรียญทันจิโร่001นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยครับกับ เนซึโกะสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้เหรียญลายใหม่ เราก็ได้มา3เหรียญแล้วนะครับเราไปดูคู่ต่อไปกันเลย และคู่ต่อไปเราได้นี่นะครับ เป็นเหรียญอีมูกับเซนนิสึนะครับ เหรียญคู่ต่อไปเราจะได้เหรียญอะไรเอ่ย และเหรียญที่เราได้คือเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญอีมูกับทันจิโร่นะครับเหรียญอีมูนี้เราก็ยังไม่เคยได้นะครับเพื่อนๆหมายเลข087นะครับเหรียญคู่ต่อไปแกะไปก็ลุ้นไปนะครับ เหรียญคู่ต่อไปเราได้นี่นะครับ ทันจิโร่กับเรนโกคุนะครับ คู่ต่อไปเราได้นี่เลยครับ อีมูกับทันจิโร่นะครับ แล้วมาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับ คู่ต่อไปเราได้นี่แหละครับ เซนนิสึกับทันจิโร่นะครับ5เหรียญสุดท้ายครับเพื่อนๆเราจะได้อะไรเอ่ยและที่เราได้คือนี่นะครับ อินโนสุเกะกับเนซึโกะนะครับ3เหรียญสุดท้ายนะครับ3เหรียญสุดท้ายเราได้ นี่นะครับเฮ้ยเราได้ อินโนสุเกะมาทั้ง3เหรียญเลยนะครับ แล้วได้เหรียญใหม่มาด้วยนะเพื่อนๆหมายเลข018นะครับ นี่สวยงามน่าสะสมเลยนะครับ ผมก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็จะมีเหรียญลายใหม่ที่เราได้มาทั้งหมด4เหรียญนะครับซึ่ง4เหรียญนี้เราได้มาไม่ซ้ำกันเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามน่าสะสมมากๆเลยนะครับเหรียญอื่นก็มีซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างนะครับก็สวยทุกเหรียญน่าสะสมมากเลยนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เก็บครบทั้ง100แบบแล้วพิมพ์บอกกันบ้างนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย